โอดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ในขอบเขตของงานครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
ใช่ครับเป็นการรับน้องก็แต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่ และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่แล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับ
เป็นไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันตั้งรับยังไงบ้าง
ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้ว แต่ว่าสำหรับผมนะครับ คือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับ แต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่ และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่แล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับ และผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยครับ
เอมนอยไหมลูก
อะไรนะครับ
นอยไหม
ไม่น้อยครับ ไม่น้อยครับเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว เราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้ แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับ เกินการงาน ผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
มันตกใจไหมคะดราม่าแรงแล้วหนักมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับ ผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับ แล้วเราจะพยายามดูว่าเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเอง หรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับ ครับขอบคุณมาก
หลายคนมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากในวงการ
ใช่ครับเป็นการรับน้องก็เป็นสถานการณ์ที่ ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไง เราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับ
น้องเอมคุณพ่อว่ายังไงบ้างเห็นบอกว่าเครียดแทนเรา
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับคือ ครับ
พี่ๆหลายคนในวงการออกมาปกป้องเรา
ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใน ขอบเขตของงานครับแค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อย่างคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้ว คุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้เอมเป็นคนที่ เราไม่ได้ใช้อารมณ์เรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัดจริง
หลายคนจะเป็นห่วงว่าน้องเอมจะแบบยังไงแสดงว่าเรา
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะผมก็เข้าใจครับใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ